สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับความเป็นผู้นำนะคะ โดยจะมองผ่านมุมมองของบารัค โอบามาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ หลายคนก็มองว่าท่านเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจเนาะ ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้เนี่ยมาจากหนังสือมุ่งมั่นก้าวหน้า ปรัชญาผู้นำของโอบามาค่ะ ซึ่งเราจะหยิบยกคำพูดหนึ่งที่แบบทรงพลังมากๆ ของเขามาลองคุยกันดู เพื่อให้เข้าใจแก่นแท้เลยของเรื่องความมุ่งมั่น แล้วก็การก้าวไปข้างหน้าตามแนวคิดนี้นะคะ คือโอบามาเนี่ยเขาสร้างประวัติศาสตร์นะคะ เป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรกเลย แล้วภาพจำที่คนส่วนใหญ่มีต่อเขาก็คือความทุ่มเททำงานหนักมากๆ ใช่ค่ะ ทีนี้คำกล่าวที่เราจะมาดูกันคือ หากคุณเดินไปบนเส้นทางที่ใช่ และเต็มใจมุ่งหน้าเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง คุณจะก้าวหน้าไปได้ในที่สุด น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ประโยคนี้มาลองดูกันค่ะว่าจะตีความกันยังไงดี
ครับผม คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในคำพูดนี้เนี่ยนะครับ คือการที่เขาผูกสองอย่างเข้าด้วยกัน อย่างแรกคือการเลือกเส้นทางที่ใช่ แล้วก็อย่างที่สองคือ ความเต็มใจที่จะเดินหน้าต่ออย่างไม่หยุดยั้ง คือมันไม่ได้พูดแค่ว่าต้องเริ่มต้นให้ดี หรือว่าต้องอึดอย่างเดียวอะไรแบบนั้นนะครับ
ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่คำว่าเส้นทางที่ใช่นี่สิคะในหนังสือเขาได้ขยายความเพิ่มไหมคะว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าทางที่เราเดินอยู่เนี่ย มันใช่จริง ๆ ไม่ใช่แค่เราคิดไปเอง
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ ในหนังสือเนี่ยเขาชี้ว่าเส้นทางที่ใช่ มันไม่ใช่ทางที่สบายๆโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ หรือว่าเป็นทางที่แบบถูกเป๊ะๆกำหนดไว้ตายตัวอะไรแบบนั้น แต่มันคือทิศทางที่สอดคล้องกับหลักการแล้วก็เป้าหมายที่เรามีชัดเจน และที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องมีการประเมินแล้วก็ปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆด้วย ไม่ใช่แบบเดินหน้าอย่างเดียวไม่มองอะไรเลย คือในหนังสือเขาก็ยกตัวอย่างนะครับ ตอนที่โอบามาผลักดันนโยบายต่างๆ ที่เจอแรงต้านเยอะๆ แต่เขาก็ยังยึดหลักการเอาไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมปรับกลยุทธ์ไปด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องมีทั้งหลักที่ยึดไว้แน่น ๆ แต่ก็ต้องยืดหยุ่นในการเดินทางด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลย
แล้วส่วนที่ว่าความเต็มใจที่จะเดินหน้าต่ออย่างไม่หยุดยั้งล่ะคะ อันนี้มันต่างแต่แค่ความดื้อรั้นเฉยๆยังไงคะ ถ้ามองตามในหนังสือ
ต่างกันครับ ในหนังสือจะเน้นคำว่า ความเต็มใจหรือ willingness นะครับ ซึ่งมันบอกถึงการตัดสินใจอย่างมีสติว่าเราจะยืนหยัดนะ ไม่ใช่แค่ทนทนไปวันๆ แต่มันเป็นการอดทนที่แบบมีเป้าหมายชัดเจน มีความยืดหยุ่นเมื่อเจอปัญหา แล้วก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดด้วย เพื่อจะเดินหน้าต่อไปได้ดีขึ้น มันคือพลังใจที่มาจากความเชื่อมั่นในทางที่เราเลือกจริง ๆ ครับ แล้วก็เข้าใจว่าความก้าวหน้าเนี่ยมันต้องใช้เวลาใช้ความพยายามต่อเนื่อง
ฟังดูแล้วหลักคิดตรงนี้มันเชื่อมโยงกับภาพลักษณ์เรื่องความหวังหรือ hope ที่เป็นเหมือนลายเซ็นของโอบามาเลยนะคะ ในหนังสือเขาได้พูดถึงความเชื่อมโยงตรงนี้ไว้บ้างไหมคะ
โห เชื่อมกันโดยตรงเลยครับ หนังสืออธิบายเลยว่า ปรัชญาเดินหน้าต่อแบบนี้แหละ คือรากฐานของสิ่งที่เขาเรียกว่า audacity of hope หรือที่แปลว่า ความกล้าที่จะหวังนะครับ มันไม่ใช่การมองโลกสวยแบบไร้เดียงสานะครับ แต่เป็นการยืนหยัดในความเชื่อว่า การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้ ถึงแม้มันจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม ซึ่งมันต้องอาศัยทั้งวิสัยทัศน์มองไกลๆ แล้วก็ความเพียรพยายามมาก ๆ ในระยะสั้นด้วย ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็สะท้อนผ่านการทำงานของเขาที่บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนั้นเลยครับ
อืม น่าคิดตามเลยนะคะว่าหลักการนี้จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องการเมือง หรือความเป็นผู้นำระดับประเทศเท่านั้นเนาะแต่เป็นแนวทางที่น่าจะเอาไปปรับใช้ได้กับเป้าหมายส่วนตัว หรือการทำงานในทุกระดับเลยก็ได้ ที่มันต้องอาศัยทั้งการตั้งเป้าให้ชัดเจน แล้วก็ความอุตสาหะมากๆ ในการลงมือทำ
ถูกต้องเลยครับ หัวใจสำคัญที่หนังสือพยายามจะสื่อออกมาผ่านคำกล่าวนี้ก็คือเรื่องนี้แหละครับ คือความก้าวหน้าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาลอยๆโดยบังเอิญ แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน คือรู้ว่าเส้นทางของเราคืออะไร ควบคู่ไปกับความมุ่งมั่นพากเพียรอย่างไม่ยอมแพ้ คือมีความเต็มใจที่จะเดินต่อนั่นเองครับสองอย่างนี้เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆ
การตีความจากหนังสือแบบนี้ทำให้เห็นมิติที่ลึกขึ้นจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่คำคมสวย ๆ แล้ว
ใช่ครับ แต่ขณะเดียวกันนะ พอมองลึกลงไปมันก็ชวนให้เราตั้งคำถามต่อยอดไปอีกเหมือนกัน คือในขณะที่เรากำลังมุ่งมั่นเดินไปข้างหน้า ด้วยความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมเลยเนี่ย เราจะมีกลไกอะไรในการตรวจสอบตัวเองเป็นระยะระยะได้บ้างไหมครับ ว่าเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยมันยังคงเป็นเส้นทางที่ใช่สำหรับเราอยู่หรือเปล่า โดยเฉพาะในบริบทที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นคำถามที่สำคัญนะครับสำหรับการจะนำหลักคิดนี้ไปปรับใช้จริง ๆ ว่าเราจะสร้างสมดุลระหว่างความมุ่งมั่น กับการปรับตัวได้ยังไง